เผยนักร้องคนไทยที่มียอดวิวเพลงเกิน หนึ่งร้อย ล้านมากถึง สิบเอ็ด เพลง นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ มนแคนแก่นคูน จากค่าย แกรมมี่โกลด์ ในเครือแกรมมี่ กลายเป็นศิลปินไทยที่มียอดวิวบนช่องทาง YouTube สูงสุดในประเทศไทย สอง ปีซ้อน คือปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด จุด ล่าสุดมนแคน ได้สร้างสถิติใหม่วงการเพลงไทย ที่มียอดวิวเกิน หนึ่งร้อย ล้านวิวมากถึง สิบเอ็ด เพลง เรียกว่าเป็นสถิติที่มากที่สุดในประเทศไทย โดยมีการเรียงลำดับจำนวนยอดวิว ดังนี้ข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง คำว่าฮักกันมันเหี่ยถิ่มใส สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านวิว สอง วอนหลวงพ่อรวย สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านวิว สาม ยังฮักไผอีกได้บ่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านวิว สี่ สัญญาน้ำตาแม่ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านวิว ห้า ให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขา สองร้อยสิบเจ็ด ล้านวิว หก คอยน้องที่ช่องเม็ก สองร้อยสี่ ล้านวิว เจ็ด งานแต่งคนจอจานอหนู สองศูนย์หนึ่ง ล้านวิว แปด เจ้าตั๋วว่าฮักไอ้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านวิว เก้า ไอ้ฮักเขาตอนเจ้าบ่อฮัก เอ็ม วี หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านวิว สิบ ไอ้ฮักเขาตอนเจ้าบ่อฮักไลริก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านวิว สิบเอ็ด ไอ้มาส่งทาง หนึ่งร้อย ล้านวิว โดยมนแคนได้เปิดเผยว่าต้องขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนจากแฟนๆคนเบื้องหลังที่คอยผลักดัน ปีนี้ผมมีอัลบั้มใหม่มาให้กำลังใจทุกคน มาเด้อฝันเอ่ยกับ ห้า เพลงเพราะๆ ที่เราจะได้ฟังกันเต็มๆในวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ครับ